จังหวะปิดเกมเทนยังลงเวงหลังอยู่แล้ววางมาไอซูได้หนึ่งจากโบเทรดบัสขึ้นมา เหมือนกันยังมีวิดีโอฝั่งไซและปาดมาวิดีโอได้เทรนไป
อุ้ย เอาแชมป์อยู่ข้างหน้าเลยครับT1ตอนนี้ครับแต่โมต้องแก้ให้แล้วพี่โอตัดมาเหลือคนเดียวคือจอกิโมเท่านั้น1-4แชมป์ของT1ต้องวัดกันที่จอกิโมแล้วครับว่าจะทำได้หรือไม่แล้วล็อกดาวน์ปักลงมาแบบนี้เจ้าเกมโมไม่ไหวแล้วเป็นT1ได้แชมป์ Master Bangkok ครับ
ทุกๆครั้งครับที่ถ้วยอยู่ตรงหน้าเขาครับ การมองดู คือสิ่งสำคัญที่เขาเคยทำได้ครับแต่รอบนี้เขาได้สัมผัสเขาได้แตะมันและถ้วยใบนี้เป็นเจ้าของครับT1ครับ
โอ้ โหพระรองที่ผ่านมา ไม่เคยได้ครับ แล้วเนี่ยครับ ต้องมาฟาดฟันกับทีมจากแอสเซนชันแล้วเป็นT1ทำได้ครับถ้วยใบนี้เป็นของเขาในค่ำคืนนี้ครับ